สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่มิลาดอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแนนอยู่บนรถ TOYOTA ALPHARD นะคะ วันนี้นะคะได้เข้ามาติดตั้งเป็นชุดจอ Android ตรงรุ่นค่ะ เป็นขนาดแรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กันเลยทีเดียวนะคะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ แล้วก็เร็วแรงที่สุดในตอนนี้นะคะ ตัวนี้นะคะยังติดนะคะ พร้อมกับชุดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ งานติดตั้งจะเป็นอย่างไรบ้าง ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจะชัดแค่ไหนนะคะ และตัวจอจะมีลูกเล่นอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้แนนพาไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการติดตั้งกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวจอนะคะจะได้ขนาดอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ก็ใหญ่เต็มตาแบบนี้เลยนะคะ จอนะคะรองรับแอปพลิเคชันต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว YouTube นะคะ สามารถเลือกชมนะคะ หนังซีรีส์หรือว่าฟังเพลงจาก YouTube ได้เลยนะคะ สีสันความคมชัดของภาพเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีเลยนะคะ ชัดแจ๋วแบบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวจอยังรองรับในส่วนของตัว Google Map ด้วยนะคะ สามารถนำทางได้ใช้งานนำทางได้เลยนะคะ อยากไปที่ไหนก็แค่ search Google Map แบบนี้ได้เลย อ่า นี่ค่ะ เริ่มนำทางแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะยังรองรับนะคะในส่วนของแอปพลิเคชันอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Netflix นะคะ Look ที วี นะคะ หรือว่าเป็นทีวีออนไลน์ก็รองรับทั้งหมดเลย หรือว่าถ้าเกิดเราต้องการแอปพลิเคชันไหนเพิ่มเติมก็มี Play Store รองรับค่ะ เราสามารถติดตั้งและดาวน์โหลดแอปต่างๆผ่านทาง Play Store ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวจอใช้งานในส่วนของ Wireless Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ จอนะคะยังสามารถใช้งานแบบแบ่งสองจอได้ด้วยนะคะ ก็ใช้งานในส่วนของ YouTube ครึ่งหนึ่งได้ค่ะ และเลือกเป็น Google Map ครึ่งหนึ่งแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถดูหนังไปด้วยนำทางไปด้วยแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ให้อรรถรสนะคะ ทั้งคนขับขี่และผู้โดยสารด้วยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของตัวกล้องรอบคันนะคะ พอเราตีไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะมีภาพขึ้นให้แบบนี้เลยค่ะ มีเป็นภาพมุมสูงครึ่งหนึ่งนะคะ และเป็นภาพมุมกว้างแบบนี้ให้เราครึ่งหนึ่งนะคะ ตีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นได้หมดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนไม่ชอบหรือไม่ถนัด ตัวตีไฟเลี้ยวแล้วตรงนี้ก็สามารถปิดได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าเกียร์ถอยกัน อ่าขึ้นถอยหลังก็จะขึ้นภาพให้เราประมาณนี้เลยค่ะ มีภาพมุมสูงกับภาพมุมกว้างให้เราเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าอยากจะกดดูแบบเมนนวลก็สามารถทำได้นะคะ เราจะมีสัญลักษณ์กล้องรอบคันขึ้นให้ด้านข้างตรงนี้นะคะ ตัวโลโก้ตรงนี้สามารถปรับหมุนได้ทั้งหมดนะคะ เราอยากย้ายไปฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ สามารถปรับได้เลย แตะเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นการปรับดูแบบเมนนวลนะคะ มุมมองภาพสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราอยากดูเป็นภาพ สาม ดี หรือว่าเป็นภาพ สอง ดี นะคะ ถ้าภาพ สาม ดี ก็จะขึ้นเป็นตัวรถให้เราแบบนี้เลยค่ะ สามารถปรับหมุนได้นะคะ ว่ามีอะไรมาใกล้ๆตัวรถเราไหมนะคะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังซอยศรีด่าน สิบแปด
อ่าแบบนี้ได้เลย เห็นรอบตัวรถเราแบบนี้เลยค่ะ เป็นแบบ สาม ดี ให้เราเลยนะคะอ่าถ้าเป็น สอง ดี ก็จะเป็นมุมมองภาพแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวาปรับได้หมดเลย อ่านี่ก็จะเป็นไกด์ของล้อเนาะ ถ้าเป็น สอง ดี สาม ดี ก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ เป็นแบบรูปภาพ ก็สามารถปรับตามความถนัดหรือว่าความชอบของเราได้เลยนะคะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับรีวิวนะคะ ชุดจอ Android พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาใน TOYOTA ALPHARD คันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจอยากอัปเกรดเป็นชุดจอ Android ตรงรุ่น หรือว่าอยากติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่มิลานของเราได้ทุกสาขาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ